ก็ตามที่เคยได้ได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้ในโซเชียลมีเดียว่ามีกระบวนการในการที่จะฟื้น ไอทีวี ขึ้นมาก่อนก่อนที่จะมีคลิปด้วยด้วยคุณแยม ทาง reporter ได้เสนอกับประชาชนขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยก็ต้องตอบสั้นๆว่ารู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีคนส่งข้อมูลเข้ามาให้เรื่อยๆมากกว่าที่เป็นอยู่ในคลิปนะครับเห็นความแตกต่างระหว่างคนที่ทำ เอกสารการประชุมแล้วก็คลิปเนี่ยก่อนที่จะมีการเปิดเผยกับสาธารณชนและตอนนี้ คณะทำงานกฎหมายของทางพรรคเนี่ยก็ได้ข้อมูลเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆจากผู้ที่ อาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเหล่านี้ที่คอยส่งข้อมูลเข้ามา ในส่วนนี้อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์กับทางทั้งช่องสามแล้วก็ช่องแปดไปแล้วว่าเราคำนึงถึงฉากทัศน์ที่จะเกิดขึ้น แล้วหนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยก็ไม่ได้หลุดจากฉากทัศน์ที่เราคิดเอาไว้แล้วเพราะก็เคยเกิดขึ้นกับคุณธนาธรมาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะใช้วิธีใช้สส เข้าร่วมเข้าชื่อกันไปทางศาลรัฐธรรมนูญหรือจะออกทางศาลฎีกาหรือจะออกทางศาลอาญาทั้งสามอันนี้เนี่ยผมก็คิดว่าถ้าใครที่ติดตามการเมืองมาเนี่ยก็พอที่จะเดาออกว่ามันมี สามสี่ ฉากทัศน์ที่มันจะเกิดขึ้นได้แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆก็คือมีข้อมูลส่งมาหลังไมค์มาที่มาที่พรรคมากขึ้นกับความไม่ชอบมาพากลตรงนี้แต่เราก็ยังไม่ฟังทวงอะไรนะครับก็คือเก็บข้อมูลแล้วก็ verify ข้อมูล verify คลิปต่างๆว่าที่เขาส่งเข้ามานั้นมันถูกต้องหรือไม่ก่อนที่จะใช้อะไรแต่ในขณะเดียวกันก็อย่างที่บอกว่าหลักฐานพร้อมหลักกฎหมายพร้อมที่จะสู้เมื่อเข้าสู่กระบวนการจริงๆแต่จนถึงทุกวันนี้กกต.ก็ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมานะครับรวมถึงที่กกต.บอกว่าจะเอาคลิปเข้ามาผมอ่านของน่าจะเป็นของช่องแปดชัดแล้วประธานอิทธิพรก็บอกว่าอาจจะแค่นั้นเองนะครับไม่ได้เหมือนอย่างที่พาดหัวเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังไม่ได้มีความจำเป็นที่จะตอบตอบสนองสถานการณ์อะไรมากกว่าที่เคย ตอบคำถามสื่อมวลชนมาครับเชิญคำถามต่อมาครับ
เกี่ยวกับหนึ่งห้าหนึ่งนะคะคุณของคุณธนาธรมีศาลรัฐธรรมนูญได้ชี้ขาดก่อนที่จะมีการดำเนินคดีแต่ของคุณพิธามีการตั้งเรื่องก่อนที่ศาลจะวินิจฉัยด้วยซ้ำจนมองว่ามีกระบวนการที่จะให้คุณพิธาเองหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนวันที่จะมีการโหวตนายกด้วยซ้ำอะค่ะ
ซึ่งตรงนั้นมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรในการ โหวตเลือกนายกถ้าวันนี้ผมเห็นข่าวท่านรองวิษณุพูดออกมาข้อมูลข้อข้อเท็จจริงน่าจะคลาดเคลื่อนผมจำได้ว่าตอนที่โดนปฏิบัติหยุดปฏิบัติหน้าที่ของคุณธนาธรนั้นคุณชัยชิดชอบเป็นประธานสภา แต่ตอนที่โหวตเลือกนายกเป็นคุณชวนหลีกภัยไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมกับวันที่ ห้า มิถุนายนหรืออะไรประมาณนี้เดี๋ยวคุณต้องเช็คข้อมูลให้ผมผมพูดถูกหรือเปล่าแต่สองวันเนี่ยถึงแม้ว่าจะโดนสั่งปฏิบัติหน้าที่ก็ยังเข้ามาเลือกนายกได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ไม่ได้เป็นตามที่ที่ผมอ่านข่าวนะครับก็อย่างที่ท่านรองวิษณุบอกว่าไม่ได้เนี่ยผมว่าข้อข้อที่คลาดเคลื่อนเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นอะไรกับหนึ่งห้าหนึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคที่จะเข้าสู่กระบวนการในการเลือกผมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยครับ ครับเชิญท่านต่อไปครับ ตกลงทางฝั่งขวาเขายกก่อนเนาะใช่ไหมครับอ่ะทางนี้เลยครับเชิญ
จากการหารือ
โมโนใช่ไหมฮะอ่ะเชิญ
เก้าครับจากการหารือกับ
เชิญ
เอส เอ็ม อี เนี่ยมีมาตรการไหนที่ต้องทำทันทีไหมครับ แล้วก็โผ ของครม.ชุดใหม่เสด็จน้ำแล้วหรือยังครับว่ารองนายกรัฐมนตรีจะเป็นของก้าวไกลแล้วก็เพื่อไทยเศรษฐกิจ
ครับตอบข้อสองก่อนก็ยังเป็นคณะทำงานทางเศรษฐกิจที่มีอยู่ สองสาม ชุด อันนึงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ อันนึงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งก็มี คณะทำงานเพิ่งเริ่มประชุมกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยก็ดูเรื่องเนื้องานไว้ก่อนนะครับ แล้วพอถึงเวลาว่าใครเหมาะสม ซึ่งก็จะแสดงออกในการประชุมนี่แหละ พอเห็นปุ๊บก็น่าจะได้โผครม.มาในในช่วงเวลาที่เหมาะสมอีกทีนึง สิ่งที่ต้องทำทันทีก็อย่างที่สรุปใจความสำคัญก่อนที่จะเริ่ม รับคำถามจากสื่อมวลชนนะครับ ก็คือเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย แล้วก็ขยายโอกาสนะครับเพิ่มรายได้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับหัว เอส เอ็ม อี นะครับ เรื่องลดรายจ่ายก็คือต้นทุนพลังงานต้นทุนทางการเงิน ขยายโอกาสก็อาจจะพูดถึงสุราก้าวหน้าด้วย เพราะว่าทางสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ก็เป็นพี่น้อง เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในวงการอาหารและเครื่องดื่ม แล้วก็เป็นเกษตรกรมากขึ้นที่ที่รอการที่จะเพิ่มให้โภคภัณฑ์เปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ให้ได้ผ่าน สุราก้าวหน้าก็มีการแลกเปลี่ยนก็อาจจะเป็น สามสี่ เรื่องที่น่าจะทำได้เลยครับ
มีกรอบเวลาไหมครับ
ก็จริงๆเรามีกรอบเวลาตามก่อนหาเสียงไว้อยู่แล้วว่าอะไรร้อยวันอะไรหนึ่งปีอะไรสมัยแรกก็คงจะต้องตามนั้นครับที่เคยสัญญากับประชาชนไว้นะครับ ครับงั้นกลับมาทางฝั่งขวายังมีเวลาเชิญเลยครับ
ค่ะจาก
เวิร์กพอยต์ครับ
ค่ะจากบันทึกนะคะเมื่อวานนี้มีการเปิดใช่ไหมคะแต่ว่าในทางกฎหมายเขาบอกว่าในส่วนของบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้น ไอ ที วี อาจจะไม่มีน้ำหนักพอในการที่จะยืนยันว่าหรือว่าลบล้างการถือหุ้นของคุณทิมได้คุณทิมจะมีแนวทางการต่อสู้คดีอย่างไรบ้างเพราะว่าในเรื่องบันทึกก็คือส่วนของบันทึกแต่ว่าในเรื่องการจดทะเบียนที่กรมพัฒน์เนี่ยมันก็อีกแบบหนึ่งอะค่ะ
ครับก็ต่อสู้ในทุกรายละเอียดในทุกกระบวนความนะครับเวลามีเรื่องเกี่ยวกับหุ้นสื่อขึ้นมาเนี่ยผมทั้งผมแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็สามารถเทียบฎีกาดูได้ย้อนหลังว่าเวลาศาลตัดสินไม่ว่าจะเป็นอาญาไม่ว่าจะเป็นฎีกาหรือรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสินด้วยบรรทัดฐานแบบไหนเราก็คงต้องต่อสู้กันในบรรทัดฐานแบบนั้นแล้วผมก็ยังมั่นใจในหลักฐานแล้วก็มั่นใจในในหลักกฎหมายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเห็นว่ามีความไม่ชอบมาพากลมีความพิรุธในการพยายามที่จะสร้างหลักฐานขึ้นมาด้วยเนี่ยมันก็ยิ่งเพิ่มน้ำหนักให้ผมมั่นใจนะครับว่าจะสามารถต่อสู้คดีนี้ได้ในทุกรูปแบบนะครับตรงนั้นก็คงรายละเอียดทุกคนก็คงจะทราบดีอยู่แล้วว่ามันมี เกณฑ์ในการตัดสินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอะไรบ้างเราก็สู้กันตามนั้นครับ
งบการเงินนะคะที่มีการยื่นไปให้กรมพัฒน์นะคะที่อุตุในช่วงหลังว่าเป็นสื่อโทรทัศน์ที่มันจะทำให้ คุณทินเพลี่ยงพล้ำในเรื่องนี้ไหมคะ
คิดว่าไม่นะครับแต่เดี๋ยวก็คงต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับทางผมก็ไล่ดูงบประมาณก็ดีหรือว่าตัว income statement ตัว note to financial statement อะไรหลายๆอย่างของแต่ละปีมามาโดยตลอดแต่ตรงนี้ก็ขอให้เป็นหน้าที่ของของคณะทำงานทางกฎหมายที่ดูรายละเอียดพวกนี้อยู่นะครับ ครับเชิญเลยครับ พี พี ที วี ครับ
ในวงกรรมาธิการการเมืองของสวค่ะ มีการตั้งข้อสังเกตถึงรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรา แปดสิบสอง ว่าถ้าหากรับรองคุณพิธาเป็นสสแล้วอะค่ะ มันจะมีช่องที่สสหนึ่งในสี่สามารถเข้าชื่อร้องประธานสภาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องความเป็นสมาชิกภาพคุณพิธาได้ มีการเตรียมรับมือประเด็นนี้ไว้ยังไงไหมคะ แล้วก็มันจะส่งผลต่อการโหวตนายกด้วยไหมคะ เพราะว่าคุณทินเป็นอดีตสว
อันนี้ตอบไปแล้วนะครับว่าก็เป็นฉากทัศน์ที่คิดอยู่ว่าน่าจะเป็นไปได้ว่าในการกระทำการที่จะ สกัดกั้นนะครับไม่ให้ผมเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลก็เห็นว่าพอที่จะมีอยู่แต่ในขณะเดียวกันเมื่อกี้ก็ตอบคำถามไปแล้วนะครับว่าสกัดกั้นทำให้ความเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของผมหมดไปไหมก็ยกตัวอย่างอย่างคุณธนาธรอย่างที่บอกว่าตอนที่โดนหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับก็ยังไม่ได้เลือกประธานสภานะครับแล้วพอเลือกประธานสภาแล้วก็เสนอชื่อคุณคุณธนาธรก็มีการโหวตคุณธนาธรให้เป็นนายกรัฐมนตรีผมก็เป็นคนหนึ่งที่โหวตเขา เพราะฉะนั้นผมจำได้ถ้าวันที่ไม่ผิดลองช่วยผมเช็คอีกทีหนึ่งคือยี่สิบสามพฤษภาคมโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ห้ามิถุนายนคือวันที่โหวตนายกปีหกสองนะถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ก็แสดงว่ามันไม่ได้มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรครับ ความเป็นสสกับแคนดิเดตนายกไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องกันครับช่องเจ็ดครับ
มีข่าวมาก่อนหน้านี้นะครับว่าเจ้าหน้าที่ของสภาเคยเตือนคุณพิธาไปแล้วเรื่องของการถือหุ้นตัวไอทีวีว่าอาจจะเกิดปัญหาในอนาคต ตอนนั้นข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ไม่มีนะครับไม่มีเจ้าหน้าที่จากทางสภาแล้วก็ปรึกษาทางทางปปชนะครับแล้วก็นักกฎหมายเชิญคุณยานีครับ
หากมีการเข้าชื่อของสสค่ะหลังการรับรองไปแล้วเสนอให้มีการเลื่อนโหวตนายกออกไปอะค่ะ มันจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างคุณพิธาได้มองทางนี้ไว้บ้างไหมคะ
อันนี้ผมต้องไปดูข้อบังคับนะผมก็ยังตอบไม่ได้แต่ว่าเพิ่งเคยได้ยินว่าว่ามีแนวคิดแบบนี้แต่เดี๋ยวก็คงต้องขอไปดูว่าในในความเป็นจริงแล้วทำได้มากน้อยแค่ไหนแล้วต้องใช้สสกี่คนอะไรยังไงนะครับ
เรื่องบัญชีทรัพย์สินครับคุณพิธาครับ ตอนนี้ความคืบหน้าในการยื่นบัญชีทรัพย์สินหลังจากพ้นตำแหน่งสสคราวที่แล้วมาแล้วเนี่ย
ครับ
ไปถึงไหนแล้วครับ ยื่นไปหรือยัง
ก็ต้องทำเหมือนตามที่กฎหมายอนุญาตแล้วก็รัดกุมนะครับวันสุดท้ายคือวันที่สิบแปดนะครับมิถุนายนถ้ายื่นด้วยตัวเองคือวันที่สิบหกก็เสาร์ติดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นไปรษณีย์หรือว่าทำตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยอีกสองวิธีเนี่ยได้ถึงวันที่สิบแปดมิถุนายนผมก็พยายามที่จะทำให้รัดกุมมากที่สุดนะครับ แล้วก็ตรงตามกฎหมายทุกอย่างให้มากที่สุดครับ โอเคครับงั้นขอขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตครับพี่ๆครับขอบคุณมากครับครับผม
สี่โมงแล้วต้องขออนุญาตด้วยครับเดี๋ยวขอรับหนังสือจาก